เป็นยังไงล่ะ ตกลงเจรจาแล้วก็เซ็นข้อตกลงเจ็ดสิบสองชั่วโมงให้หยุดยื้อใช่ไหมตอนนี้ได้ยินเสียงตะลึงบึ้งตรงฝั่งไหนไหมตั้งแต่เจ็ดจังหวัดอ่ะ มีที่ไหนได้ยินเสียงตะลึงบ้างไหม ฮะเขาให้หยุดยิงกัน หยุดเขาให้หยุดเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วดูซิว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยมันมีเสียงตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งโผล่ขึ้นตรงไหนไหม ก่อนจะถึงเวลาเที่ยงปรากฏว่า ไอ้กับระบุยอ่ะที่ฝั่งฝั่งกัมพูชามัน มันวางใหม่วางเก่าก็ไม่รู้อ่ะแต่ปรากฏก็ ทหารไทยก็ไปเหยียบวันนี้อีกแล้วตะลังบังเจ็บสาหัสอีกแล้ว ยังได้ยินอยู่ใช่ไหมคะอ่าแล้วมันจะสำเร็จได้ยังไงล่ะบอกแล้วอย่าเอาเอาอย่าเอาบิ๊กเล็กลงสนาม อย่าเอาบิ๊กเล็กลงสนามก็ตือวันนั้นบอกพี่ปองแล้วรอบนึงอ่ะไม่รู้พี่ปองบอกว่าเออพี่ไปบอกเขาแล้วเขาจะฟังพี่ไหมอ่ะเออคือพลเอกณัฐพลนาคพนิชรัฐมนตรีกลาโหมมาเธอออกโรงทีไรเนี่ยเสียเปรียบทุกรอบเลยก็งงอยู่ คือนึกออกใช่ป่ะ แล้วบิ๊กเล็กไปพูดทำไมว่า โอ้ยเนี่ยเราก็ได้มาจำนวนเยอะละ แล้วก็ยังไม่ได้อีกบางจุดเท่านั้นเองซึ่งไอ้ที่ได้กลับมานี่ก็มาก แล้ว ซึ่ง ยังไม่ได้ยังไม่ได้อีกบางจุดซึ่ง <coughs> ก็เจรจา คือแบบ เป็นทหารเนี่ยไม่ว่าจะแก่หรือหนุ่มเนี่ยคำพูดแบบนี้ออกจากปากทหารได้ด้วยเหรอวะคืองงมากอ่ะก็รู้เหรอวะ คืองงมากอ่ะก็รู้อยู่ว่าแผ่นดินยังไม่ได้ขึ้นมายังไม่ได้คืนมาทั้งเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังจะเสือกไปนั่งเจรจาก็งงอีก ก็เรายังยึดไม่ได้หมดแล้วตอนนี้เรากำลังได้เปรียบไอ้ที่มันเรียกเจรจาเนี่ยเพราะว่ามันเสียเปรียบมันกำลังจะบ้าคลั่งตุยอยู่แล้วมันกลัวเราจะตะลุยบุยอีปอยเป็ดของมันทั้งเมืองมันก็เลยบอกให้หยุดไอ้ที่บอกหยุดเนี่ยไม่เกี่ยวกับทหารมันตุยนะไอ้ที่มันบอกให้หยุดเนี่ยอันเนื่องมาจากเราเนี่ยล่อตะลุยบุยมันอันเนื่องมาจากว่ายุทโธปกรณ์ของมันเนี่ยนะไปอยู่ในตึกหลายๆตึกในตึกสแกมเมอร์ปอยเป็ดมันน่ะเข้าใจป่ะเออประมาณอย่างนั้นมันก็เลยแบบโอ๊ยกูไม่ไหวแล้วเว้ยก็แบบพยายามพูดพูดพูดอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ เออกรณีบิ๊กเล็กพูดบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลอ่ะนะรัฐมนตรีกลาโหมอ่ะโอ๊ยกูปวดหัวกับบิ๊กเล็ก พูดออกมาได้ยังไงบอกว่าเนี่ยเวลาเราได้กลับมาเนี่ย เราก็จะ เวลาเรา การยึดแผ่นดินคืนมาเนี่ยก็ว่ายากแล้วแต่ไอ้ที่ยากมากกว่าคือจะรักษาได้อย่างไรโอ๊ยขอโทษนะคะควายเอ้ย ตีกลาโหม เป็นทหารแก่เกษียณราชการไปแล้วเป็นรัฐมนตรีกลาโหมพระหาพระหาพระแสงขอหอกอะไรวะไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจธรรมเป็นทหารยังไงไม่เข้าใจทหารวะกูคงงงมากเลยเฮ้ยบิ๊กเล็ก ไอคนที่ทำไม่ได้คือคุณแต่ทหารคนอื่นเขาทำได้กันหมดแหละลองคุณไม่ต้องเป็นรัฐมนตรีกลาโหมสิคนอื่นเขาทำได้กันนั้นน่ะโอ้กูปวดหัวกับบิ๊กเล็กว่ะ กูก็ลุ้นไม่ขึ้นจริงๆว่ะบิ๊กเล็กเนี่ย อีบิ๊กเล็กเนี่ยจะทำให้รัฐบาลอนุทินชาญวีรเน่าเละเทะหรือเปล่าวะกูงงมากคือสรุปนะคะท่านบิ๊กเล็ก ฮะ ท่านจะไปพูดทำไม ว่าเรายึดได้จำนวนมากที่สุดแล้วไม่ได้อีกบางจุดเท่านั้นนี่พูดทำไม นอกจากพูดทำไมคือไปเจรจาทำไมถ้าเกิดยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เรากำลังได้เปรียบอยู่อะ ไปเบรกทหารเขายังไงเนี่ยทำไมเนี่ย ข้อที่สองแล้วไปพูดไปทำไมเนี่ยไอ้กรณีที่บอกว่า เราเนี่ย ยึดแผ่นดินคืนมาก็ว่ายากแล้วไอ้ที่ยากกว่าก็คือการรักษาไว้โอ้ยไฟ พูดทำไมในประโยคนี้ท่าน การรักษาไว้เนี่ย มันเป็นหน้าที่ของกองทัพอยู่แล้วและประชาชนไทยการรักษาไว้ซึ่งดินแดนเป็น หน้าที่ตามรัฐธรรมนูญของทหารอยู่แล้วอะ แล้วบิ๊กเล็กรักษาไม่ได้อยู่คนเดียวคนอื่นเขารักษาได้อะทำไมอะ โอ้กูก็ปวดหัวกับบิ๊กเล็กจริงๆแล้วท่านจะพูดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวทำไมเนี่ยเป็นเชื้อเป็นโอ้กูปวดหัวจริงๆพูดให้มันเกิดดราม่าทำไม ฮะพนักท่านบิ๊กเล็ก ตกลงเล็กหรือใหญ่ฮะตกลงยังไง โอ้ปวดหัวกับบิ๊กเล็กจริงๆไปพูดทำไมล่ะท่าน แล้วทีนี้ประเทศไทยไม่มีใครใช่ไหมนอกจากบิ๊กเล็กใช่ไหมที่จะต้องไปเซ็นเนี่ยที่จะต้องไปเจเนี่ย เฮ้ยบิ๊กเล็กออกโรงทีไรเสียเปรียบทุกรอบว่ะ ปวด โอ้ปวดหัวแล้วทีนี้ประเทศไทยไม่มีใครใช่ไหมนอกจากบิ๊กเล็กใช่ไหมที่จะต้องไปเซ็นเนี่ยที่จะต้องไปเจเนี่ย เฮ้ยบิ๊กเล็กออกโรงทีไรเสียเปรียบทุกรอบว่ะ ปวดหัว ปวดหัวว่ะ ท่าทีก็ไม่น่าเกรงขามเลยยืนยังไงให้หน้าเหมือนขแมกูก็ไม่เข้าใจไอ้รัฐมนตรีขแมที่ยืนข้างบิ๊กเล็กอ่ะแล้วก็ไม่สบตากันนะนะเหลือบมองตาเปลือกรอบนึงอ่ะ ไอ้รัฐมนตรีขแมเสือกหน้าเหมือนคนไทยอีรัฐมนตรีที่ยืนอยู่ข้างรัฐมนตรีขแมเสือกหน้าเหมือนขแมกูก็งงมากเลย ปวดหัวว่ะคุณพี่บิ๊กเล็กโอ้กูปวดหัวจริงๆว่ะไปพูดทำไมสองประโยคนั้นน่ะมันเกิดปัญหาอีกแล้วไอ้ที่ไปอยู่พูดไปนะท่านพูดทำไม เออไปพูดทำไมวะ ไอ้ยึดมาได้ก็ว่ายากแล้ว ไอ้ที่ยากกว่าก็คือจะรักษาไว้ยังไงโอ้ยกำลังทหารมีน้อยมีมีไม่เพียงพอโอ้ยโอ้ยกูปวดหัวกับบิ๊กเล็กพูดทำไม พูดไปแล้วแก้ไขก็ไม่ได้แล้วล่ะ กูว่ากูปวดหัวกับคนโอ้ ปวดหัวปวดหัว ปวดหัวจริงๆปวดหัวปวดหมองปวดหมองปวดหมองจริงๆเอาทุกคน มา เนื้อขาวซึ่งเป็นกันแดดมี primer เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเป็นกันแดดที่บล็อกแดดได้ประมาณเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงสามารถทาบนแป้งได้ด้วยและตลอดทั้งวันทาฉ่ำทุกคนตัวนี้เป็นกันแดดหน้าเนียนของดรมัลลิกาเป็นกันแดดหน้าเนียนเป็นกันแดดหน้าใสของดรมัลลิกาเป็นกันแดดที่ทายังไงให้หน้าใสอ่ะเออทากันแดดดรมัลลิกาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะไม่มีรองพื้นนะคะ กันแดดหลอดสีดำไม่มีรองพื้นแต่เป็นกันแดดเนื้อน้ำนมสีขาวข้นและตัวนี้นะคะจะเกลี่ยง่ายมากเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ผู้ชายชอบมากอันนี้เป็นกันแดดฉบับผู้บัญชาการทหารสูงลิ่วนะคะโอเค ตามนั้นนะคะทุกคนอ่าจัดไปจัดไปจัดไป ใช้กันแดดก่อนอ่ะปักกันแดดนะคะปักหมุดไว้นะคะ
กองแดงกองแดง
สั่งซื้อได้เลย
แดงใหญ่ใช่ไหม
แดงเล็กๆกล่องแดงแปลว่าแดงเล็กกล่องแดงอันนี้สีแดงตัวนี้แดง
แดงเล็ก
อ่าเล็กเนี่ยอันเล็ก
เมื่อกี้อะออเดอร์อยู่ข้างใน
น้องน้อง น้องตั๊ก ไปไหนละ น้องโปเตตัสไปไหนละ
เห็นนั่งเหมือนนั่งอยู่ตรงเก้าอี้สีแดง
โปเตตัส โปเตตัส
ไอโอ
เอาไปให้พี่ภูเขา อะไร อะไรอ่ะ คืออะไร
เอาไปเลยเอาไปซื้อตั๋วเลย
ดิแข็งนะ
เอาเลย อันนี้กัดให้เลยเรียนเรียนก่อน ง่ายๆแค่ขนไปนะเดี๋ยวน้องตั๊กเขาเรียงให้ เออเรียงกล่อง ไป
เริ่มมาเหรอ
เดี๋ยวก่อน มาจะหมดแล้วจะหมดแล้วทุกคนจะหมดแล้ว ทุกคน ส่วนใครจะย้อมหงอกอย่าลืมนะเนี่ย ทุกคน ส่วนใครจะย้อมหงอกอย่าลืมนะนี่ แชมพูปิดผมขาวแชมพูปิดหงอกของดรมัลลิกาออกโรงแล้วนะคะ นะคะหนึ่งกล่องเนี่ยมีหกซอง หนึ่งกล่องมีหกซองหกซองนั้นสำหรับผมยาวเลยแต่ถ้าสามซองสำหรับผมสั้นบ๊อบเทแต่ถ้าเกิดว่าใช้เล็กๆน้อยๆก็ใช้ซองสองซองก็พอถ้าเฉพาะหน้าม้านี่ก็ซองเดียวสองซองก็พอเอาอยู่แล้วสำหรับใครผมงอกงอกนอกงอกมากงอกน้อยงอกปริมาณเท่าไหร่ก็ดูว่าจะต้องใช้เท่าไหร่นะคะถ้าเกิดผมเท่าดรมริกาใช้ประมาณสามซองถ้าเกิดผมยาวเท่าน้องไม้นะคะเอ่อผมยาวผมยาวเท่าเท่าเจ้านี่นะนี่ผมยาวเอ่อผมยาวเท่าเจ้านี่เอออันนี้ใช้ประมาณหกซองนะคะหกซองก็หนึ่งกล่องพอดีหนึ่งกล่องจากราคานะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบเราจะเหลือขายแค่สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สามร้อยเก้าสิบบาทเอาไปเลยค่ะหกซองอยู่ในหนึ่งกล่องหกซองนะคะอยู่ในหนึ่งกล่องนะคะใช้เป็นซองง่ายดีคือฉีก เนี่ยฉีกฉีกซองออกมานะคะเขาจะอยู่ในซองนี้เออแล้วก็ เออ จะจะเป็นเหมือนแชมพูซองนะคะฉีกแล้วก็บีบใส่หัวเลยปืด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 หมักสักห้านาทีสำหรับใครที่ผมงอกเนี่ยนะคะใครที่ผมงอกอยู่แล้วหมักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ล้างออกเลยนะคะสระผมนะคะใช้วิธีแชมพูสระผมเลยค่ะสระนะคะปึ๊บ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 แล้วก็นวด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 โดยที่ไม่ต้องเกานะคะแล้วก็ให้เหมือนทรีทเมนต์อะหมักไว้เหมือนทรีทเมนต์นะคะจากนั้นปุ๊บก็ล้างออกเลยนะคะอันนี้ตัวนี้นะคะเป็นตัวย้อมงอกนะคะเขาเรียกว่าย้อมผมดำนะคะปิดผมขาวย้อมผมให้ดำจัดไปค่ะมีสีสีนะคะมีสีดำศูนย์หนึ่งสีดำศูนย์สองสีน้ำตาลศูนย์สามสีโค้กศูนย์สี่สีทองประกายแดง เลือกได้เลย เลือกได้เลยนะจ๊ะมาแล้วจ้าใครอยากจะนะคะได้แชมพูปิดผมขาวนะคะมาแล้วค่ะแชมพูปิดผมขาวแบบซองของดรมริกาซึ่งจะมีสารสกัดธรรมชาติอยู่ในนี้ด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะมีอะไรบ้างมีทั้งงาดำนะคะมีทั้งงาดำอะไรมั่งนะอันนี้อะไรนะ มีแชมพูมีงาดำมีอะไรมั่งนะอ่านให้หน่อย ไม่ไม่มีงาดำมีอะไรมั่งนะ มีทั้งงาดำแล้วก็มี มีถุง
ยาดม
มีถุงมือให้ด้วยถุงมืออยู่ในนี้ นะคะในหนึ่งซองเนี่ยเขาจะมีถุงมืออยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะเขาจะแทรกถุงมือไว้อ่าทุกคนนะมีทั้งงาดำมีทั้งนะคะตัวของสารสกัดธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวมหาดมะกรูดงาดำแล้วก็ตัวที่มันเป็น สวัสดีทุกคนฮะ
มี เค เอฟ ซี นะ
กินไหม เขาเขาสั่งไอ้นั่นแล้วพิซซ่า อ่ะมาทุกคนจัดไปค่ะ ส่วนใครอยากจะได้กันแดดหลอดดำนะคะก็ไปที่กันแดด กันแดดหลอดดำนะคะก็จะเป็นตัวกันแดดที่ไม่ผสมรองพื้นดังนั้นเนื้อจึงเกลี่ยง่ายและไม่ฝืดรวมทั้งเนื้อเนื้อเนี่ยเกลี่ยแล้วเนียนเลยเป็นกันแดดหน้าใสฉบับดร.มัลลิกาสกินแคร์นะคะซึ่งตัวนี้จะเรียกว่ากันแดดแบรนด์มอลลี่เอสนะคะมอลลี่เอสจะเป็นกันแดดหลอดดำนะคะจะเป็นกันแดดที่แตกต่างจากหลอดขาวหลอดดำจะเป็นเนื้อสีขาวเอ้ยปวดหัวมากกันแดดหลอดสีดำนะคะจะเป็นกันแดดฉบับผู้ชายใช้ผู้ชายชอบใช้เป็นกันแดดปิติก๊อบตีไก่ตีกบได้หมดเลยโอเคนะคะส่วนกันแดดนะคะดร.มัลลิกาจะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกแปลว่าไปสนามกอล์ฟสนามไก่ได้เลยนะคะและเป็นกันแดดที่เนื้อนะคะเนียนสีขาวเป็นเนื้อน้ำนมนั่นเองนะคะเนื้อน้ำนมเกลี่ยง่ายเป็นเนื้อน้ำน้ำอะค่ะน้ำนมนะคะบีบบีบบีบแล้วเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็เราจะเห็นว่ายิ่งเกลี่ยไปน่าจะใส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 เพราะว่ามันมี primer เบลอรูขุมขนได้ด้วย ต่อไปนะคะ ดร.มัลลิกาขออนุญาตปักตะกร้ากันแดดนะคะส่วนใครจะเอาแป้งผ่องแป้งอะไรนะคะก็จัดไปได้เลยนะคะเพราะว่าปักตะกร้าไว้แล้วนะคะทุกคนเชิญได้เลยนะโอเคค่ะนะคะตะกร้าของเรานะคะปักไว้ทั้งหมดหลายตะกร้าอยู่ข้างล่างเวลาจิ้มปุ๊บมันจะขึ้นถ้าปักหมุดเนี่ยมันจะขึ้นทีละตะกร้าทีละตะกร้าถ้าคุณจิ้มไปที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายจอนะคะสีเหลืองมุมซ้ายจอมันจะพึบขึ้นทั้งหมดตะกร้าที่เราปักไว้คุณก็เลือกช้อปปิ้งได้เลยค่ะแต่ถ้าเกิดไปหน้าโปรไฟล์มันจะมี showcase เลือกได้เลยว่าจะเอาตรงไหนนะคะโอเคเอาตามนั้นนะคะเดี๋ยวขอเร่งส่งของแป๊บหนึ่งเร่งมือแป๊บหนึ่งก่อน จัดไปค่ะ อ่ะมามีอีกไหม
นี่น้ำตกไปแล้วไม่ได้ปิดของ
มีอีกไหมจ๊ะอันนี้อะไรจ๊ะอ๋ออันนี้เธอทำอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำอยู่
ศูนย์สามสองสาม
มาใส่เลยเดี๋ยวฉันแกะแพ็คให้ใส่มาเลย ไม่เป็นไรเธอใส่มาเลยแล้วก็เดี๋ยวพวกฉันจะใส่นี่ให้เธอไม่ต้องหยิบมา
เราติดติ๊กเกอร์ไหม เราได้ติดติ๊กเกอร์นี้ไหมเราติดติ๊กเกอร์สีแดง
อันนี้ไม่ต้องแพ็ค barrier เหรอ
อ๋อ
กันกระแทกไม่ต้องแพ็คเหรอ
แพ็คค่ะแพ็ค
ไม่กันกระแทกอ่ะไม่
แพ็คค่ะ
อ๋อ
ให้มิมี่